ถืกสามตัวตรง
เพิ่นบอกสามตัวเลย
แม่นงวดนั้นสามตัวบ่บอกผู้ใดนี่ไปหาแม่ป้าทั่วไปป้าซื้อเลขอันเนี้ยมันปันดีบ่แม่น ก็เลยซื้อสามตัวตรง
มานี่ขออนุ
ได้ออก062 นั่น้
โอ ยสามตัวตรง
062
แม่นได้หมื่นกว่า
ๆเพิ่นก็มาบอก
มึงเอามึงเอากูใจมึงเอา
ป้า
แต่ว่าบ่กล้าบ่ใจ ก็เลยว่า วาสนามึงซ้ำนี่ได้ล่ะมันฮอดเวลามึงได้
ค่ะ
ฮอดเวลาสิได้เอง
มึงอย่าไปเกินเพิ่นบอกเลยเด้อย่าเฮ็ด
ค่ะ
อืม
เกิน คือมึงสินท้ามึงซ้ำนี่มึงอยากได้หลายมึงบ่ได้
ค่ะ
ฮอดเวลาแล้วกูใส่มึงดอกฮอดเวลามึงฮอดมือมึง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เขาเจ้ามาเกิด
ค่ะ
มันอยู่เขาเจ้าของเขาเจ้าเป็นของเขาเจ้าตัวก็สิมีส่วนใดแล้วลูก เพิ่นว่า
ได้น้ำเพิ่นดูบ่จ้า
แต่ว่าหวยได้ยาว
ถือกดูบ่
ถือดูวิกี่มาอยู่ใหม่ถือตลอดบัดนี้มันได้อยู่แน่บ่อยู่แน่เนาะ
บ่ โอ
บัดนี้ก็กลับบ้าน
้
ถือตลอด
ช่วงเฮ็ดเวียกก็คือกลับบ้านได้กี่ถือตลอดเลยอยู่ประจำ
ถือแบบใดค่ะเพิ่นมาเข้าฝันบ่เพิ่นจังได
สิเลี้ยง เขาฝันบอกเพิ่นบอกตรงๆเด้บ่มีรถบ่มีหยัง คือบอกตัวตรงเลยเด้
บอกตรงๆเลย
แม่นตั้งแต่มาเขียนฮอด58มาจันใส่ขายเฮาพุ่น
ได้นักนักนี่แม่นได้ตัวใดจ้า
58ก็50ช่วงนั้น
บ่
58กับ50
ได้หนักเลยแม่นบ่
ได้หนักก็ได้
หนักสุดนี่
บ่หลายค่ะแต่เป็นตอนนั้นเพิ่นตวก3ตัวเล่นบ่หลายตัวละ20บาท
โอ้บอกฮอดสามตัว
ได้หมื่นกว่าบาท ก็คือบ่
ตัวก็ถือ
เล่นซ้ำแฮงเจ้าของ
สามตัวก็ถือบ่ค่ะ
ถือ3ตัวตรง
เพิ่นบอกสามตัวเลย
แม่นงวดนั้น3ตัวบ่บอกผู้ใดนี่ไปหาแม่ป้าทั่วไปป้าซื้อเลขอันเนี้ยมันปันดีบ่แม่น ก็เลยซื้อ3ตัวตรง
มานี่ขออนุ
ได้ออก062 นั่น้
โอ ยสามตัวตรง
062
แม่นได้หมื่นกว่า
062
อืม
ๆบัดนี้ขออนุญาตถามแน่เนาะค่ะ
เข้าสามตัวตรงนะคะ 062 นะคะท่านผู้ชม
คือได้ยินข่าวว่ามีคนมาขอเราได้12 ล้าน
ก็เจ้าบ่บอกตื้อเขาเจ้าคนทางบ้านอื่นบางกกอง
อื
ก็เจ้าก็บ่มาเลี้ยงบ่มาหยังแต่ว่าเพิ่นบ่ให้อีก
ม
แต่ว่าเพิ่นมาขออยู่นี่บ่
แล้วล่ะ มาขออยู่นี่ล่ะต้นบก
บัดนี้
แต่ว่าบ่ได้เลี้ยงแม่นบ่
ภูมินี่นี่
แม่นก็เจ้าบ่มาเลี้ยงก็เจ้าว่าได้เลยก็เจ้าบ่เลี้ยงก็เจ้าก็แพ้กันก็เจ้าก็แพ้เด้อนี่
อ๋อ
คือก็เจ้าบ่มีหยังก็เงินไปแบบนี้คือว่าต้องเลี้ยงเพิ่นนี่ได้
บ่จ้ะ
อืม
บ่แม่นว่า
อืม
เฮาได้น้ำเพิ่นแล้วเนาะ
มันเป็นแต่เงิน แม่นตั้งหลายเนาะ
ค่ะภูมินี่มัน เป็นจั่งใดมาจั่งใดก็จ้าจากที่เพิ่นเว้ากันมาเพิ่นเอิ้นว่าเป็นภูมิอิหยังเป็น
ห้องคำห้องคำเอิ้นเพิ่นเอิ้นห้องคำ
พุ่มพญานาค
ฮองคำ
ภูมิพญานาคเก่าเวียงวังเก่าเขาเจ้า
หรือพุ่ม
คือว่าเป็น
เป็นภูมิพญานาค
เรือนไทยเป็นอิหยังบ่
เป็นเรียนไทยนี่ตัวนี้สิเป็นเรียนไทยเลย
อืม
สิฟันเป็นเรียนงามเรียนงามผมเรียนทรงเก่าโบราณ
โอ้ฝันเกี่ยว
ฟันเกี่ยวเพิ่น
เพิ่น
คือว่าเพิ่นบอกว่าอย่าเฮ็ดเด้ออันบ่ได้เฮ็ดต้นตัวนี้คือมันเป็นไป
ค่ะ
อย่าเฮ็ดเพิ่นบอกคือว่าบ้านเพิ่น
อืมเพิ่นมาบอกเลย
แม่นมันมาบอกเลยจนไหลเนาะนอนอยู่ย่างกันไปได้แหม ห้องเลยบ่รู้จักเอาผู้ใด เพิ่นเป็นผู้นั้นสั่นผู้เฒ่าดอก
ผู้หญิงบ่จ้าหรือว่าผู้
จะพากัน แม่หญิง
อืม
เพิ่นมาบอกห้องเลยเนาะตกใจเนาะไม่หยังบัดนี้
อืม
ถ้ามึงอยากได้ดีมึงรู้จักว่ากูอยู่ไส
ค่ะ
คืออย่าพากันไปเหี่ยวไปขี้กันได้ขี้บ่มีห้องน้ำเนาะ
จ้าจ้าสมัยตะกี้
ก็พากันไปบ่รู้เรื่องรู้ราวเพิ่นว่ากูละเหม็นขี้สู่สู่ละที่ไปตัวที่อนุญาต
ค่ะ อืมเพิ่นมาบอก
อนุญาตบาดคำ
อืมจ้า
ได้ขี้บ่มีห้องน้ำธรรมชาติก็พากันแล่นเข้า
ค่ะ
สมัย
ป่าเข้าป่า
ค่ะ
คนเนาะตะกี้เนาะ
เพิ่นแม่นเพิ่นเพิ่นละว่าเพิ่นอันนี้บ่ฮู้มาบอก
ค่ะ
อื
สูละมาขี่ใกล้กูคักไว้มันว่ากูละเหม็น
แล้วเฮาบ่ฮู้
สูบ่ได้ย้อนจังซี่ล่ะ
โอ
อืม้
ค่ะ
มันก็เลยบอกป้าหนูฝันป้าเลยมีห้องน้ำผู้เป็นกู
อ๋อ
มันก็ฝันจังซั่น
ค่ะ
กูเราบ่ได้อยู่ที่กูภาวนากูบ่ภาวนาอยู่ห้องกูบ่มาห้องนี้เลย กูเหม็นขี้สูมันน่ะ
ค่ะ
อืม
กูบ่ได้สู้ได้ดอกอัน
แต่กี้มันเป็นป่าหมดเลย
มันป่าเบิดเลยตึบเลย
ค่ะ
อันนี้เอาต้นไม้ออกตัวพวกเอาแล้วออกเราค่อยออกมา
มันเลยแปลน
เลยเปลี่ยน
จ้ะ
เป็นป่าตะยานพร้อมป่าตะกี้ ก็เลยบอกโอ้ยสนุกลูกหลานยอมมาละลูกหลานที่บอกป้าลูกหลานก็บ่มีเงินก็เลยถือเลข10,000 กว่าบาท
เพิ่นก็มาบอก
มึงเอามึงเอากูใจมึงเอาแต่ว่าบ่กล้าบ่ใจ
ป้า
ก็เลยว่าปรารถนามึงซ้ำนี่ได้ล่ะมันหอดเวลามึงได้
อืม ค่ะ
อืมฮอดเวลาสิได้เอง
มึงอย่าไปเกินเพิ่นบอกเลยเด้อย่าเฮ็ด
ค่ะ
อืม
เกิน
อืม
คือมึงสินท้ามึงซ้ำนี่มึงอยากได้หลายมึงบ่ได้
ค่ะ
ฮอดเวลาแล้วกูใส่มึงดอกฮอดเวลามึงฮอดมือมึง
อืม
มึงสิบอกแบบนี้ ความฝันนี่อยากได้คือโลภหลายเด้ความฝันนี่อยากได้ได้หลาย
ค่ะ
ขอเพิ่นหลายๆบ่ค่ะ
บอกเพิ่นบอกว่าอย่าไปเลิกเกินมันสิเป็นอย่างอื่นเพิ่นว่าให้ซ้ำเมียงเจ้าของสินทานเจ้าของ
อืม
เพิ่นบอกอย่าไปโลภเกิน
เราเฮ็ดมาส่ำนี้เราก็ได้
อย่าให้โลภมากเนาะ
แม่นแต่ว่าฮอดมึงฮอดมือมึงมึงสิได้ก้อนใหญ่อยู่เพราะ
ส่ำนี้ค่อยๆเอาไป
จ้า
อืม
ว่ามึงเฮ็ดบุญหลายอยู่ว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นว่ามึงสิได้ก้อนใหญ่อยู่
เพิ่นมาเข้าฝันบอกเลย
เพิ่นมาบวกนี่ศักดิ์สิทธิ์อีหลีหม้องนี้ยอมรับอยู่
ค่ะ
ด่ากันผิดกันนี่เขามีแนวสิ่งอันหนึงอยู่เดิ ผิดกันนี่ที่ว่าฟังพาหมู่มา หมู่นี่สิมากินตะไก่หมู่ต้มแป๊ะๆกูสิพาไปกินต้มไก่นะกูว่าซั่นเอิ้นกันมา
ค่ะ
ก็เลยสิขึ้นไปกวดกวดนี่บ่เห็นหยังเด้หมู่เห็นงู งูใหญ่ทั้งเถียงเลย
ยังเนี่ยยังเฮียน
อืม
บัดนี้ผู้หนึงจิตอ่อนผู้หนึงมานำกันเถียงเถียงนี่ล่ะจ้ะ
เฮาเนี่ย อืม อืม
ค่ะ
บ่แม่นโตน้อยเด้งูตัวนั้นโอ้ยสิแม่นซ้ำใด ขึ้นไปพระหดก็ผู้ไปกวดไปหยังก็บ่เห็น
ค่ะ
บัดนี้ยายว่าซั่นจะมาเบิ่งงูใหญ่จังซั่นก็ว่า
ค่ะ
อืม
ก็แม่นของเขาว่าอีหลีคือไปกวดบ่เห็นนี่แหมเจ้าของนาบ่เห็น
ค่ะ
บัดต่อมาเห็นแลน บัดนี้ผู้นี่เลยเป็นคนจิตยานขมาเนาะผู้มานำอีกผู้หนึงเดี๋ยวโทรไปหาอัน ไอ้คนบ้านเบิ่งเกียเขาเจ้าซื้ออันเขาเจ้าเข้าทรงเบิ่ง อย่าไปขาเด้อ
อืม
เพิ่นมาจำศีลอยู่เถียงนาเถียงนี้
ค่ะ
พญานาคว่าซั่น
อืม
ตัวใหญ่อีหลีเด้วนกันหน่อย
อืม
พอลุงก็บ่กล้าพอลุงออกมาขึ้นไปคือเก่า
อืม
นั่นล่ะก็มาถือเลขอีก
อืม
ก็เลยตีใส่
ตี
แม่นก็ได้หมื่นกว่า
เลขอะ
ตีใส่เลขเลยบ่ค่ะ
อืม
แม่น ตีใส่เลขเลยก็บ่ได้ประเด็น
แสดงว่าเพิ่นให้เรื่อยๆ
เพิ่นให้เรื่อย
ก็ได้หมื่นกว่า
ค่ะ
โอ้ไปว่าสิโซ่ไงนี่นี่ว่าซั่น โซ่ไงแน่นอนเลยเป็นแบบนี้ว่าซั่น เว้ากับอันหมู่
ค่ะ
เว้ากับหมู่มานำกันบ่กินเลยยายต้มไก่ก็บ่กินอีหยังก็บ่กินเห็นต่างๆนานาเจ้าข่อยบ่มาเขาบ่มาอีหลีเด้อจ้ะ แล้วก็เป็นแล่นแล่นเขาคอกไก่
ๆอืม
อืม
แล่นใหญ่
อืม
ไปหาบ่เห็น
แล่น
มือเดียวกันนี่นี่
อืม
แล่นเขาบ่เห็นเลย
บ่เห็นเขาเนี่ยว่าไก่เขาว่าเขาเห็นแล่นก็ เขาสิไปบ่เห็น เห็นแต่งูใหญ่ตัวนี้
เห็นเป็นโตแล่นแล่นเขาคอก
อืม
แม่นคอกไก่เขาได้
ไก่แล้วบ่เห็นทางออกบ่เห็นทางหยัง
บ่เห็นทางออก ตะกี้คอกไก่ดีกว่านี้เด้จ้ะใหม่ๆเด้
อืม
อืมแต่เฮ็ดใหม่ๆที่แรก
แม่นกังไก่ไว้หั่นมันบ่เห็นเอาตัวแล่น
ค่ะ
อืม
ใส่คือบ่เห็นใหญ่ก็ยายเจ้าคือสิตาฝาดก็เห็นตัวบางใหญ่นึง ผู้เมียตำรวจนี่สิเห็นตัวบักใหญ่เขาบ่มาจักเที่ยเลยเขาย้าน
อืม บัดนี้งวดนี้นี่เป็นจังไดงวดนี้
ฝันบ่มีฝันบ่
ฝันบ่มีฝันบ่
งวดนี้
มันบอกคือเก่าโอ้โหคนชิงลูก
เพิ่นเลยเมียก่อนว่าสิเมียแล้วเด้อยังทุกข์ยังยาก ลูกหลานบ่ได้อยู่เด้บัดนี้สิได้เมียบ้านสะอาดเด้บัด
ค่ะ
อืม
บ่ได้ไปเฮ็ดซอยเจ้าของนาก็สิไปเฮ็ดนานแล้วว่าซั่น เพิ่นเมื่อคืนก่อนเนี่ยล่ะก็เลย คืนวันศีลก่อนเมื่อวาน
อืม
เอ็นก็เลยขึ้นไป ไหว้พระไปสวดมนต์เตือนตัวเนี้ย เพิ่นมาบอก
อืม
เอาเด้ออีหล่าเอาเด้อว่าซั่น
เพิ่นว่าจังได๋ก็ค่ะ
มึงเอาเด้อซั่นกูสิไปวันที่4แล้วกูสิไปแต่อายุกู67ปีว่าซั่น
โอ้
เพิ่นว่า
เอาเด้ออีหลาบ่
อืม
วันที่4เด้อซั่นแต่อายุกูนี่67ปีมันว่า
โอ้บอกเป็นตัวเลย
เพิ่นว่าอายุกูกูสิวันที่4กูสิไปแล้วเด้อแต่ว่าอายุกูเนี่ย67มันว่าจังซี่แหม ก็เลยมาตีกับพ่อใหญ่
อ๋อ
ค่ะ
ว่ามันสิ467บ่เท่ากัน
ก็เอาง่ายๆดูแหล้วเพิ่นก็บอกเป็นเลขมาแล้วเนาะ
โอ้ย บอกเป็นตัวปานนั้นเนาะ
เพิ่นบอกวันที่4กูสิไปแล้วเด้อแต่ว่า เอานี่ก็สิเมียกันนี่แหละตายายหนูสิเมียบ้านคือกัน
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วแต่ว่าอายุกูเนี่ย67ปีแล้วกูสิบอกสู่กูวันที่4กูก็ไปแล้วว่าซั่น
ค่ะ
อ
ก็เลยถึงเพิ่นืมาบอกอีกก็บ่ฮู้
ม
หันเว้าง่ายๆหันนะแม่นอันแม่นพี่นี่บ่หันพี่กินเหล้านี่บ่มีศีลเลยเด้
จ้ะ
เพิ่นสิบ่มาใกล้เลยเพิ่นเหม็น
หมายความว่าถ้ากินบ่มีสิได้โชค
อันนี้ช่วงสิบ่กินหยังคือ
เพิ่นบ่มัก
ภาวนาศีลอย่างเดียว
จ้ะ
สวดมนต์อย่างเดียว
เพิ่นจังสิให้บ่
เพิ่นมักแม่น สิผิดไปเลยนี่หันแม่นกินเหล้าบ่ได้
ค่ะ
เพิ่นสิบ่มักเหล้ามักยาอะไรเด้
คือจะ
ก็ยังบอกพี่น้องเนาะโอ้บอกลูกหลาน
พญานาคเพิ่นบ่มักดอกจนมาหาเฮา วันที่เท่าใดวางหันบ่วางสองสามมื้อ
นี่มันศีลมื้อก่อนนี่แม่มื้อศีลน้อยแม่บ่แม่นศีลมื้อวานนี่ศีลน้อยแม่
โอ้ศีลมื้อก่อน มื้อวานนี่บ่ โอ้ศีลน้อยอืมอืมศีลน้อย
เป็นศีลน้อยมันเป็นอันฮ้อนมื้อมันเป็นไปเบิ่งคือลุกขึ้นมาเบิ่งตกใจมันเป็นเที่ยงคืนอยู่
โอ
มันฮอด้เมื่อวาน
อืม
เป็นเที่ยงคืนสะดุ้งขึ้นมา
เพิ่นอัน
ที่4กูก็ไปแล้วกูนี่อายุกูได้67ปีแล้วว่าซั่น
อืม
บอกว่าลูกหลานก็สิบ่ได้อยู่เลยเด้เบิ่งไร่เบิ่งนาลูกให้เต้าเด้อ บ่หากินลูกหลานก็บ่ได้แต่ว่าสิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ สิไปซื้อ
หยิบ
เพื่อเพิ่น
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ให้โชคใหญ่เนาะจ้า
น่ะ
หา
เพิ่นว่าอันโตนี่เพิ่นคน แต่ก่อนโตเพิ่นคนบ่บาปหยังเพิ่นว่า แต่โตมาสิ่งนี้โตอย่าเฮ็ดแบบสิ่งบ่ดีเด้อมันผิด
อืม อืม
พวกสุรามีไรหนึ่งฟาร์ม
อันนี้เป็นความฝันเนาะค่ะ แต่ว่าคุณน้านี่จะพาไปหาเพิ่นอยู่เนาะพาเขาไปหาเพิ่นอันในคลิปนี้เฮาเอาความฝันไปก่อน
แม่น จ้ะ จ้ะ
แล้วค่อยเข้าไปหาไปกล่าวไปไหว้เพิ่นเพิ่นสิให้ตัวใดหรือว่าจังใดเฮาจังค่อยรอเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ
เราค่อยเข้าไปหาเพิ่น
เดี๋ยวนั้นมานำบ่เอาตู้บ่เอาเทียอันที่บอกหลานไปซื้อจะก้าวบ่
มีแต่เอาขันหามาเอาแต่
จ้ะ
ก็น่า
ดอกไม้มา
แนวทางความฝันของน้าแตนนะครับ
ของน้าแตนความฝันของปาน้าแตนจ้ะตัวนี้ล่ะงวดวันที่16 เดือนธันวาจ้ะย่ามาให้
ยามาให้ เป็นความ
ที่ฮองคำคือหม่องเพิ่นฮองคำ
จ้ะ
ย่าฮองคำแต่เป็นภูมิพญานาค
ย่าฮองคำ เป็นภูมิพญานาคนี่ล่ะเพิ่นมาให้งวดวันที่16ธันวาคม
อืม เพิ่นเคยให้สามโตอยู่แม่นบ่ค่ะ
จ้าเคยให้3ตัวตรง
เอาย่ำที่ว่าเพิ่นมาบอกจักบาทนะ
เพิ่นมาบอกที่แรกเพิ่นมาบอกมาฝันเพิ่นว่า วันที่4ยาสิไปเด้ออายุ67ปีเด้อเพิ่นบอก
อายุย่า 67 ปี
อายุ 67ปีวันที่4ยาสิไปแล้ว
อืม โอ้ย่าสิไปแล้ว
วันที่4แล้วยาสิไปแล้วอายุยา67ปี
แล้วบัดที่นี่อันคุณพี่แตนนี่สิโอ้พี่แตนนี่เนาะ
จ้ะ
สิพา
ไปเบิ่ง
ทีมงานนี่ไปเบิงอยู่ดิเนาะค่ะเนาะแต่ว่าต้องเป็นคลิปหน้าเนาะ
ทีมงานไปเบิ่งค่ะสิไปเบิ่ง คลิปหน้าจ้ะ
อ่ะพิมพ์รอนะคะ
จ้าเพราะว่า
อ่า
จะ
รอไว้นะคะ